สวัสดีครับ ผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ วัดห้วยมงคลนะครับ พระนามาภิไธยย่อสกนะครับผมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เป็นรุ่นแรกของวัดห้วยมงคลนะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์ฐานบัวรอบนะครับ แล้วก็พระนามย่อสกไว้ด้านหน้านะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับผม นี่ด้านหน้านะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านล่างจะตอกโค้ดนะครับ แล้วก็หมายเลข กำกับประจำองค์พระนะครับ นี่ เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นนี้ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ รายละเอียดเม็ดตานะครับ คมชัดนะครับ นี่เห็นสังเกตเห็นผิวจะออกเข้มๆนะครับ แดงเข้มๆกลับดำเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อนวะนะครับ มีความมันวาวในผิวเนื้อนะครับผม นี่ คมชัดมากนะครับ นี่พระนามาภิไธยย่อสกนะครับ ย่อมาจากสิริกิติ์นะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็บัวรอบบริเวณรอบฐานเนี่ยนะครับ มีความคมชัดมากเลยนะครับ นี่ถือว่าออกแบบได้สวยงามมากนะครับ นี่ด้านหน้านะครับผม ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังรายละเอียดก็คมชัดนะครับ ตั้งแต่บนศีรษะของหลวงปู่ทวดเลยนะครับ มีจุดๆเป็นลายผมนะครับ แล้วก็จีวรนะครับ คมชัดลึกมากนะครับ นี่ถ้าส่องจากตัวจริงจะผิวออกมันวาวกับดำนะครับ ผิวออกสีน้ำตาลเลยนะครับ น้ำตาลเข้มนะครับ นี่นะครับ ดูบัวรอบนะครับ มีความคมชัดมากนะครับ สวยงามนะครับ จีวรนะครับ ผิวไหวมากเลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับผม นี่ส่องจากด้านข้างนะครับ นี่สวยงามนะครับ รายละเอียดคมชัดลึกนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฝั่งนี้จะพบเห็นร่องรอยการประกบนะครับ นี่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ นี่ นี่นะครับผมด้านล่างนะครับ นี่ ด้านล่างจะตกโค้ดนะครับแล้วก็หมายเลขประจำองค์พระไว้นะครับ องค์นี้ก็หมายเลขสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับผม นี่ นี่หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับประกอบพิธี พุทธาภิเษกด้วยกันสามวาระเลยนะครับครั้งที่หนึ่งก็พิธีมังคลาภิเษกมวลสารนะครับณ อุโบสถวัดพระศรีรัตนสุดารามนะครับหรือว่าวัดพระแก้วนะครับ ครั้งที่สองนะครับพิธีพุทธาภิเษกณอุโบสถวัดช้างให้นะครับ แล้วก็ครั้งที่สามก็พิธีมหามังคลาภิเษกนะครับณอุโบสถวัดพระศรีรัตนสุดารามนะครับหรือว่าวัดพระแก้วนะครับผม นี่แล้วก็มีวาระพิเศษของวัดห้วยมงคลนะครับ แล้วก็พระท่านนองพระท่านทองนะครับวัดสามโพเชยนะครับปลูกเสกเดี่ยวเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ นี่เกจิที่มาร่วมการปลูกเสกนะครับ ก็มีหลวงพ่อทองวัดสามโพเชยนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับหลวงพ่อเชื้อหลวงพ่อเจือนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี หลวงพ่อทองวัดจักรวรรดินะครับ ท่านเจ้าคุณธงชัยนะครับวัดไตรมิตร หลวงพ่อไพโรจน์นะครับเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลนะครับเป็นต้นนะครับ นี่แล้วก็รวมถึงพิธีปลุกเสกเดี่ยวโดยพระเกจิอาจารย์ดังอีกสิบหกรูปเลยครับ ถือว่าเป็นพิธีการปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่แล้วก็หลายวาระมากนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมนะครับเนื้อนวะก็จำนวนสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ นี่ เนื้อนวะกลับดำนะครับ ดูง่ายๆนะครับผิวมันวาวผิวเข้มนะครับ ออกสีแดงเข้มๆเลยนะครับกับน้ำกับดำน้ำตาลเลยนะครับ นี่ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ ยังไม่แรงมากนะครับแต่น่าบูชาน่าสะสมนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของ เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ แล้วก็วัตถุมงคลทั่วไปนะครับจะพยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ตอนนี้ช่องใน YouTube ของเราก็มีอยู่ประมาณเกือบ หนึ่งพัน คลิปแล้วนะครับ ให้ร่วมกันศึกษาพระเครื่องกันแบบฟรีๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ